วันนี้ไปตัดผมกันค่ะ มาดูกันว่า ตัดออกมาแล้วจะถูกใจมาดามปิยาไหมคะ เข้ามาตัดผมในเมืองรูอองค่ะ ไปค่ะ ไปตัดผมกันค่ะ วันนี้ปิยามีภารกิจจะเข้าไปตัดผมในเมืองค่ะ ซึ่งทุกๆครั้งที่ไปตัดผมกับช่างฝรั่งเศสมา ไม่เคยถูกใจเลยค่ะ เพราะว่าช่างฝรั่งเศสกับผมคนไทยไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าผมเราเยอะเส้นหนา ครั้งนี้พี่สาวไปตัดมาและก็ป้ายยามาว่าช่างคนนี้ตัดผมสวยแล้วก็เก็บผมได้ดีมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปตัดผมกับช่างคนนี้กับปิยากันค่ะ ว่าจะถูกใจและตัดสวยเหมือนที่โดนป้ายยามาหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ภารกิจเรามาตัดผม ร้านตัดผม ซึ่งการที่หาร้านตัดผมในฝรั่งเศสไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ
เซลฟี่เหรอ มาสิ เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้เอาไหม
เดี๋ยว มา เราจะดู before นะคะ แล้วเราจะมาดู after กันทีหลัง before คือผมทรงนี้
อ่า
ที่ร้าน มาตัดผมที่ฝรั่งเศสทีไรได้ร้องไห้กลับบ้านทุกที
รอบนี้คงไม่ร้อง
ว่ารอบนี้หวังว่าจะไม่ร้องหนึ่งค่าตัดผมแพงสองตัด
ไม่โดนใจ
ไม่ถูกใจ เพราะว่า
ร้านตัดผมอยู่ในเมืองเลยค่ะ กลางเมืองค่ะ เรามาถึงก่อนก็เลยมาถ่ายรูป
ทูดู
แวะก่อนค่ะ มาค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ช่างตัดผมเป็นผู้ชายค่ะ บอกเลยว่าตัดดีมากๆ แล้วก็เก็บผมให้ดีมากๆเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วเดินออกจากร้านเบาหัวเลยค่ะ แล้วก็แวะไปช้อปปิ้งนิดหน่อยก่อนกลับบ้านค่ะ ไปหาของขวัญวันเกิดให้พี่อเล็กค่ะ เพราะว่าวันศุกร์นี้เป็นวันเกิดเขาค่ะ ได้ของขวัญวันเกิดได้หมวก แล้วก็ได้รองเท้าค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ เบาหัวขึ้นเยอะเลยค่ะ เขาสไลด์ออกให้เยอะค่ะ เพราะว่าปิยาเป็นคนที่ผมเยอะ แต่ดีที่ว่ามันเส้นเล็กให้ค่ะ เนี่ยค่ะ สไลด์ข้างหน้าออกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็ออกประมาณเกือบ10 เกือบ20 เซนนะคะ เข้ากับหน้าร้อนเลย แล้วเขาก็สไลด์ผมสวยค่ะ ตัดกันอยู่เกือบ 40 นาทีค่ะ ปกติก็จะตัดกันแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็ถูกใจมากๆค่ะ แล้วก็ค่าตัดผมก็ไม่แพงด้วยค่ะ ประมาณ 60 ยูโร ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอใจมากๆค่ะ แปลว่าภารกิจเราลุล่วงมากๆค่ะ เดี๋ยวปิยาจะเอาข้างหลังให้ดูค่ะ ว่ามันสวยไหม แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาตัดที่ฝรั่งเศส หรือใครอยู่ฝรั่งเศสอยากมาตัดกับช่างคนนี้ ติดต่อปิยาได้ค่ะ สวยไหมคะ
ปัดทางนี้ก็ได้ค่ะ ปัดทางนี้ก็ได้บอกเขาว่าเอาแบบเสย แล้วช่างเขาเก็บผมให้ดีมากเลย ครั้งแรกเลยที่เจอช่างฝรั่งเศสเก็บผมให้ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะ ช่างผู้ชายจะค่อนข้างละเอียด ปกติตัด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 เสร็จ อันนี้เขาเก็บผมให้ เลาะผมให้นั่งวัดนั่งอะไรให้ สไลด์หัวบางสไลด์ผมออก ดีมากๆเลยค่ะ ดีใจมากเลยที่เจอช่าง ก็คือต่อไปนี้ถ้าจะตัดผมก็จะมาหาช่างคนนี้แล้วค่ะ ก็คือดีใจมากๆที่อยู่ฝรั่งเศสแล้วสามารถที่จะหาช่างได้ถูกใจ เป็นอะไรที่แรเป็นอะไรที่หายากมากๆเลยค่ะ บอกเลย
Je vois ce qu'il a en cours là.
<laughs> บายบายค่ะ แล้วจะมาทักทายใหม่อีกนะคะ